ใครสวดพระคาถานี้การเงินดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำพระคาถาศักดิ์สิทธิ์และดีมากๆคาถาหนึ่งนะครับก็พระคาถานี้เนี่ยเป็นพระคาถาที่ใช้สวดเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองนะครับใครที่ทำมาค้าขายเนี่ยก็ คาถานี้เนี่ยเป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับสำหรับคนที่ทำมาค้าขายคนที่ตั้งใจทำอาชีพที่เป็นสัมมาอาชีพอาชีพสุจริตนะครับคาถานี้เนี่ยจะศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ให้ผลเร็วมากๆเลยนะครับและที่สำคัญเนี่ย ก็คาถานี้เนี่ยสามารถใช้ขอในเรื่องของการงานเรื่องต่างๆได้อีกด้วยนะครับก็ การจะสวดคาถานี้เนี่ยก็ให้ทำจิตใจให้สงบก่อนนะครับพระคาถานี้เนี่ยเป็นคาถาของหลวงปู่แว่นธนปาโลนะครับก็วิธีสวดก็ให้ท่องนะโมสามจบก่อนเหมือนเดิมนะครับ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ จากนั้นเนี่ยก็ให้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์หลวงปู่แว่นสักครู่นะครับ จากนั้นเนี่ยให้สวดตามดังต่อไปนี้นะครับ พุทโธ เห็นดู ลูกนกแขกเต้า เข้าใจคน เข้าดลใจ นะโมพุทธายะ ธัมโม เห็นดู ลูกนกแขกเต้า เข้าใจคน เข้าดลใจ นะโมพุทธายะ สังโฆ เห็นดู ลูกนกแขกเต้า เข้าใจคน เข้าดลใจ นะโมพุทธายะ พุทโธ เห็นดู ลูกนกแขกเต้า เข้าใจคน เข้าดลใจ นะโมพุทธายะ ธัมโม เห็นดู ลูกนกแขกเต้า เข้าใจคน เข้าดลใจ นะโมพุทธายะ สังโฆ เห็นดู ลูกนกแขกเต้า เข้าใจคน เข้าดลใจ นะโมพุทธายะ พุทโธ เห็นดู ลูกนกแขกเต้า เข้าใจคน เข้าดลใจ นะโมพุทธายะ ธัมโม เห็นดู ลูกนกแขกเต้า เข้าใจคน เข้าดลใจ นะโมพุทธายะ สังโฆ เห็นดู ลูกนกแขกเต้า เข้าใจคน เข้าดลใจ นะโมพุทธายะ ด้วยอำนาจคุณพระรัตนตรัย ขอผลบุญทั้งหลาย จากการสวดมนต์ในครั้งนี้ จงเป็นพลวัตปัจจัย ให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ร่ำรวย ทำมาหากินค้าขึ้น ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาด ปลดหนี้ปลดสิน ด้วยเทอญ สาธุ จากนั้นคุณปรารถนาสิ่งใดก็อธิษฐานไปเลยนะครับ ก็ความปรารถนาของคนเราเนี่ยบางครั้งมันก็แตกต่างกันนะครับ บางคนก็อาจจะปรารถนา ในเรื่องของการงานนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาอยู่ก็สวดคาถานี้ก็เป็นเมตตามหานิยม ช่วยให้ คนที่เราต้องการไปขอความช่วยเหลือเนี่ยก็เห็นอกเห็นใจอยากจะช่วยเหลือเรานะครับ แต่ว่าเราก็ต้องหมั่นช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะครับเพราะว่า ยิ่งเราช่วยเหลือคนอื่นเท่าไหร่เนี่ยบุญเนี่ยจะยิ่งสั่งสมไป เรื่อยๆนะครับทำให้เราเนี่ยสมหวังได้เร็วขึ้นเท่านั้นนะครับบางคนเนี่ยอาจจะบอกประมาณว่าเฮ้ยเราช่วยเหลือคนอื่นมาก็เยอะแต่ทำไมยังไม่เห็นผลสักทีนะครับบางทีเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงเวลาเสวยบุญของเรานะครับถ้าถึงเวลาเสวยบุญเมื่อไหร่นะครับบอกเลยว่าชีวิตคุณเนี่ยจะมีแต่เฮง มีแต่รุ่งมีแต่พุ่งมีแต่ปังนะครับตอนที่ยังไม่ถึงเวลาเนี่ย ตามหลักดวงชะตาเนี่ยถ้า เรายังไม่ถึงเวลาที่จะเสวยบุญเนี่ยก็ชีวิตมันก็จะ เป็นไปตามแบบที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันไปก่อนเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าถึงเวลาเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหชีวิตจะพุ่งแบบ เราไม่น่าเชื่อเลยว่าเฮ้ยมันจะไปถึงจุดนี้ได้ยังไงนะครับดังนั้นเนี่ยความดีเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องสร้างสมเอาไว้ก่อนนะครับเรื่องการสวดสายมูเสริมดวงอะไรพวกนี้เราต้องสั่งสมเอาไว้ก่อนนะครับบางคนอาจจะเห็นผลเร็วนะเพราะเขาอาจจะเคยทำบุญมาเยอะบางคนอาจจะเห็นผลช้าหน่อยนะครับแต่ ทำบุญไม่มีศูนย์ นะครับให้มันอธิษฐานไว้ด้วยนะครับสร้างกุศลครั้งใดอย่าได้ศูนย์ ขอให้มีแต่เพิ่มพูนบารมีด้วยอำนาจคุณพระรัตนตรัยนะครับแล้วการทำบุญทุกครั้งทุกวาระของคุณเนี่ยก็จะสำลิดผลนะครับหรืออธิษฐานด้วยอำนาจคุณพระรัตนตรัย สร้างกุศลครั้งใดอย่าได้ศูนย์ขอให้มีแต่เพิ่มพูนบารมี นะครับก็จะ ช่วยอำนวยอวยชัยให้คุณสำลิดผลนั่นเองโอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ